สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเป่าคาซูนะครับซึ่งวันนี้จะมีมาให้ทุกคน ได้ลองฟังทั้งสองแบบนะจริงๆมันมีอลูมิเนียมอีกนะครับแต่ว่าผมไม่ไม่ได้ซื้อมาเนาะ จะซื้อมาสองแบบนี้นะครับ การเป่าคาซูก็จะเป็นการฮัมเพลงนะครับ แล้วก็ระบายลมออกไปผ่านตัวคาซูนะเราจะเป่าตรงด้านใหญ่นะ นะครับอันนี้ก็จะมีด้านเดียวนะครับซึ่งเป่าด้านเล็กก็ดังเหมือนกัน นะครับด้านเล็กก็ดังเหมือนกันเดี๋ยวทีนี้เรามาลองเป่าด้านใหญ่แล้วมาฟังเสียงกันมันแตกต่างกันยังไงนะเอาเพลงว่าวแล้วกันนะครับ แตกต่าง